ซื้อของงบ ยี่สิบบาทกัน งบหนึ่งใบเขียว งบหนึ่งใบเขียวนะ เงินก็จะ ดี ตังค์อ้าว มาเล่นอะไรตรงนี้ อุ้ย มีของจุ่มกี่บาท สิบบาทนะคะสิบบาท เบบี้ที สิบบาทชุยมาก ชุยเลยตุยตุยมากเลยค่ะ มันชุยตุยตุยตุยมากเลยนะ โอ้ย ก็ ยี่สิบกับสิบบาท จะจ่ายไปไม่ต้องทอน เฮ้ย แกะตรงนี้ดีกว่า หันก่อนอยากได้ ดูดิ ช่วยมาก อยากได้อยากได้เออตัวที่อยากได้ก็คือ กระต่ายแล้วก็น้องหมู อยากได้ไอ้ตัวเนี้ยน่ะ อือฮึ แล้วก็น้องหมู หรือไม่ก็ช้างหรือไม่ก็ อ่ะเอาใจนะอยากได้ประมาณ เนี่ยกระต่ายช้างหมูซีเห็ดเอ้ยไม่เอาซีเห็ดดิ ลีลาในการแกะ ขอแกะก่อนนะ แป๊บนึงนะคะทุกคนตั้งกล้องก่อน อุ้ย มันก็จะเป็นอันนี้นะคะทุกคน ตั้งกล้องไม่อยู่ด้วย นี่นะ มาแกะกัน แกะไม่ได้ อ้าว โอ้ย อุ้ย มีไหม ขอแอบส่องการ์ดก่อน มีการ์ดเอ้ยมีอีกอันนึง อันนี้คือ การ์ด อันนี้มันก็คือการ์ดนะคะ มันคือการ์ด อยากรู้ไหมว่าการ์ดเธอในนี้คืออะไร ถ้าถ้าให้คิดอะ อันนี้ทำหลายวันแล้วก็จำไม่ได้ ว่าทำอะไรไปในนี้ ทำอะไรไปอ่ะไม่รู้ อาจจะเป็นกระต่ายหรือไม่ก็ช้าง ถ้าเดาที่สุดหมู กระต่ายแค่นี้ ดูให้ได้ ได้อะไรอ่ะ เอ้ย ขอแกะนี้ก่อน แกะแล้วเนี่ยแกะแล้วนะ แกะแล้วนะคะทุกคนนี่แกะแล้ว แกะแล้ว ขอหยิบเลยนะ มันคืออะไรอ่ะ กระต่ายเหรอมีแครอทด้วย แครอทแครอทกระต่ายแน่เลย กระต่ายแน่เลย อุ้ย ถือกล้องดีกว่า นี่นะ มือใหญ่กว่าอีก แก นะ พ่ออะไรอยู่ล่ะ ตึ๊ด ไม่ใช่กระต่ายแน่ มันไม่ใช่กระต่ายแน่เลย หมูหมู หมูจะมีแครอท พ่อ หมู อันนี้คือหมูจะมีแครอทอยู่บนหัว หมูมีแครอทอยู่บนหัวนะ ดูการ์ดดีกว่าดูการ์ด การ์ดก็เป็นหมู การ์ดคือหมู พ่อสั่งผ้าม่านมาเหรอ ผ้าม่านแดง อีอีอี มันก็จะเสียเวลา
จิ๋ว จิ๋ว
นี่เสร็จแล้ว
จิ๋ว
ถ่าย